นาเศรษฐกิจฐานราก ของกระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิต
ต่างๆนะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากบทบาท
ด้านบรรจุภัณฑ์ครบวงจรมากๆนะครับ
ในการ ภาษี
ซึ่งเป็นการช่วยยกระดับ
กรมสรรพสามิตยังมีหน้าที่
สุราชุมชนนะครับ
ในการกำกับ
สำหรับ
พื้นที่สงขลานะคะทั้ง
และควบคุมมาตรฐานของสินค้าการผลิต
3 สาขาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาสะเดา
ด้วยการตรวจวิเคราะห์สินค้า
จากทุกท่านที่นี่เลยละค่ะ
ซึ่ง
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวหลังจาก
เป็น ใน
ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าหน้าที่
และ กรมสรรพสามิต
วิเคราะห์
ที่มีความสำคัญเพื่อ
สุรานะครับจากกรมสรรพสามิตก็จะมาให้ก็ประกอบไปด้วย
ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานสินค้า ให้เกิดความ
ธนาคารออมสิน
ความน่าเชื่อถือและ
ธนา
ที่ได้เลยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ
ปลอดภัยแก่ผู้บริโภค
ท่านประธานมาถึงแล้วเราจะทำการเปิดพิธีอย่างเป็น
ทั้งนี้ที่ผ่านมา การตรวจสอบคุณภาพสินค้าทั่วประเทศโดยกรมสรรพสามิต จะต้องส่งตัวอย่างให้ศูนย์วิเคราะห์สินค้าและอาหารเป็นผู้ตรวจวิเคราะห์ ในการนี้กรมสรรพสามิตได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอำนวยความสะดวก ให้แก่ผู้ผลิตสุราชุมชน และคำนึงถึงการพัฒนาศักยภาพในการผลิตสุราชุมชน จึงได้ดำเนินการสนับสนุนผู้ประกอบการสุราชุมชนในประเทศ ผ่านโครงการสุราชุมชนแลบสรรพสามิตสัญจร โดยเป็นการดำเนินการเชิงรุก ด้านการนำนวัตกรรม รถห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่โมบายแลบ มาให้บริการตรวจสอบคุณภาพสุรา และได้สัญจรมาในพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่2ในการสัญจร ทั้งนี้ เนื่องจากจังหวัดสงขลาเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพในการผลิตสุราชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความรู้แก่ผู้ผลิตสุราชุมชน ให้สามารถยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ และปลอดภัยต่อผู้บริโภค
รัฐมนตรีตรวจสอบว่าการจังหวัดสงขลา
เสมือนการนำสินค้าเข้าตรวจสอบหน้ากรมสรรพสามิต
ได้ประกาศว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
โดยมุ่งเน้นการตรวจวิเคราะห์ถ่ายทอดองค์ความรู้
สรรพสามิตสัญจรจังหวัดสงขลา
และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานและหน้าที่
จังหวัดนี้ จังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดทางภาคใต้ตอนล่างมีประชากร
ของผู้ประกอบการในการเสียภาษีสุรา ซึ่งโครงการสุราชุมชนแลบสรรพสามิตสัญจรณจังหวัดสงขลาในวันนี้
1,100,000 คนเศษ มี
มีผู้ผลิตสุราชุมชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประมาณ
1,021 หมู่บ้าน
250 คน และมีสุราที่ส่งตรวจวิเคราะห์คุณภาพประมาณ 130 รายการ
สุราชุมชนให้เกิดผลประโยชน์วันนี้นับ เป็นนิมิตหมายอันดีที่
บัดนี้ได้เวลาอันสม
ชุมชนในพื้นที่ภาคใต้อย่างไรบ้างเพราะที่ผ่านมาเราได้ไปดูทางภาคเหนือมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเรื่องของสุราชุมชนนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของรัฐบาลนะครับซึ่งใช้ในการที่จะพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนนะครับเศรษฐกิจฐานรากที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่นะครับ เราสนับสนุนเรื่องของการที่ใช้วัตถุดิบในพื้นที่ในการสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นทำให้เป็นรายได้ของชุมชนนะครับกรมสรรพสามิตในมิติของคนที่ดูแลทางด้านสุรานะครับเราเป็นหน่วยงานเดียวนะครับที่ดูแลทางด้านคุณภาพสุราในการบริโภคเข้าไปในกับพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นในหน้าที่ของกรมสรรพสามิตเราดูทั้งในมิติของเรื่องของภาษีดูในมิติของเรื่องของคุณภาพมาตรฐานแล้วก็การสนับสนุนส่งเสริมนะครับเพราะฉะนั้น กิจกรรมในวันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่กรมสรรพสามิตเราให้ความสำคัญนะครับเป็นเรื่องของสุราชุมชนแลบสรรพสามิตสัญจรนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบครับเรื่องของสุราชุมชนเนี่ยเราต้องส่งตัวอย่างเข้าไปที่กรมสรรพสามิตนะครับในการที่จะตรวจสอบคุณภาพแต่วันนี้เรา เพิ่มบทบาทหน้าที่ของเราให้มากกว่านั้นเราเดินเข้ามาหาพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราเนี่ยครับเรานำรถแลบเคลื่อนที่ลงมาขับจากกรุงเทพลงมาที่นี่เพื่อบริการพี่น้องประชาชนฟรีนะครับก็จะมีการตรวจทั้งทางด้านเรื่องของแรงแอลกอฮอล์เรื่องของดีกรีแล้วก็เรื่องของสารปนเปื้อนต่างๆนะครับ10 กว่าชนิดนะครับเพื่อที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมั่นใจได้ว่าสุราชุมชนที่มีการผลิตเนี่ยปลอดภัยต่อการบริโภคแล้วก็มีดีกรีที่ได้มาตรฐานนะครับก็วันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีครับเรา มีการตรวจทั้งสิ้น130ตัวอย่างนะครับกับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่130ตัวอย่างทั้ง130ตัวอย่างไม่มีสารปนเปื้อนเลยแม้แต่ตัวอย่างเดียวนะครับก็แสดงว่าพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยมีคุณภาพในเรื่องของการที่จะ ตรวจสอบ เรื่องของการผลิตสุราชุมชนที่ มีความปลอดภัยต่อการต่อ ร่างกายนะครับแต่ทีนี้มีเรื่องของดีกรีนิดหน่อยนะครับซึ่ง พี่น้องยังมีการ ผลิตดีกรีที่บางทีสูงหรือต่ำกว่าที่ระบุไว้นะครับตรงนี้ก็ได้มีการแนะนำทางผู้นักวิทยาศาสตร์ของกรมเนี่ยก็ได้มีการแนะนำเรื่องของว่าถ้าดีกรีสูงไปทำยังไงดีกรีต่ำไปทำยังไงนะครับต่างๆเหล่านี้เป็นการบริการพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะสนับสนุนเรื่องของสุราชุมชนให้เป็นเศรษฐกิจฐานรากต่อไปนะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทางสรรพสามิตภาคนะครับสรรพสามิตพื้นที่นะครับที่ทำให้กิจกรรมในวันนี้เกิดขึ้นนะครับก็ได้รับความ ได้มีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกว่า200กว่าคนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสนับสนุนสุราชุมชนต่อไปนะครับก็หลังจากนี้ก็จะมีเรื่องของ session ของการแลกเปลี่ยนการถามตอบทำเป็นเวิร์กช็อปต่างๆนะครับเราให้ เจ้าหน้าที่ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยลงไปคุยกับพี่น้องประชาชนเป็นกลุ่มๆเลยนะครับเป็น focus group เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันทำให้ได้มีการผลิตสุราชุมชนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อการบริโภคมากที่สุดครับ
ในส่วนของการ support เรื่องอื่นอย่าง e-stamp เนี่ยค่ะมีการดูแลในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ครับเรื่องของมาตรฐานอะไรต่างๆแล้วก็ e-stamp ต่างๆเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้เรื่องของการจัดเก็บภาษีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสมีมาตรฐานที่สุดนะครับนอกเหนือจากนั้นวันนี้เรายังมีเรื่องของสถาบันการเงินนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของผู้ประกอบการในเรื่องของการที่จะ ขยายกิจการหรือการลงทุนใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธกส.นะครับเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันทำให้พี่น้องประชาชนมีความสะดวกมากขึ้นครับ ได้ครับ ศักยภาพเพิ่มมากขึ้น กิจกรรมในวันนี้นอกเหนือจากการตรวจในเชิงของวิทยาศาสตร์ในเชิงของสารเคมีในเรื่องของสิ่งเจือปนอะไรต่างๆนะครับวันนี้เรายังมี session ที่จะมา แลกเปลี่ยนกับพี่น้องประชาชนของเราเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานการฉลองอื่นๆด้วยนะครับว่าทำยังไงที่จะทำให้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้นรวมถึงข้อ concern ทางด้านเรื่องของข้อกฎหมาย อะไรที่กำลังจะออกมานะครับเรามีการแจ้งในของการสนับสนุน พี่น้องสุราชุมชนของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ผลิตสุราและรายเล็กไม่สามารถเกิดได้นั่นคือสิ่งที่เราไม่อยากเห็น เพราะฉะนั้นเราจึงมีการแก้ไขกฎอื่นแล้วก็ต้องมีศักดิ์มีเกียรติ แล้วก็มีโอกาสในการทำรายได้ไม่น้อยกว่ารายใหญ่นะครับเราได้มีการแก้เรื่องของแหล่งน้ำเราจะมีการแก้เรื่องของ บรรจุภัณฑ์นะครับเรามีการแก้เรื่องของการอนุญาตให้ เบียร์เรื่องของถังเค้กเนี่ยสามารถเอาออกไปขายได้นอกโรงเบียร์นะครับต่างๆเหล่านี้เป็น
นับถอยหลัง 5 วินาทีนะครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วนะครับ
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะหลังจากนี้
ครับครับผม
ครับ1 2 3ขอรอยยิ้มนะครับผม1 2 3ไหนวิ่งหลายกล้องนะครับท่านครับ1 2 3โอเคนะครับ1 2 3อีกรูปครับท่านครับมาครับผม ขอบคุณครับ
ทำให้เต็มที่เราไม่ได้ใช้มัน หลักๆเราเขาก็ช่วยเขา ที่ครับ เขาไม่มี ครับ ส่วนของเขา บางที่เนี่ยเขา บางจุดเนี่ยเขาเข้าไม่ถึง เราก็โอเค เรา ล็อกเพื่อกันกระแทกกันนะ ความรวมถึงเรายังมีเรื่องของ CRM เรื่องของการยิง QR code เรื่องของการยิงแล้วก็ไปผูกกับเรื่องของสรรพสามิตต่างๆการยิง QR code แล้วสะสมแต้มการยิง QR code แล้วสามารถสร้างประโยชน์ในการเอา QR code ไปใช้ในอนาคตเราเพื่อกันกระแทกกันนะ
เปรียบผมมากเปรียบผมมากนะ
ความ รวมถึงเรายังมีเรื่องของ CRM เรื่องของ การยิง QR code เรื่องของการยิงแล้วก็ไปผูกกับเรื่องของสรรพสามิตต่างๆการยิง QR code แล้วสะสมแต้มการยิง QR code แล้วสามารถสร้างประโยชน์ในการเอา QR code ไปใช้ในอนาคต
ไม่หมายถึง แล้วเราก็
ตัวอย่างสุราแก้นะครับ ที่เราจะเอาไปใช้ในการวัด ET ครับถ้าเป็นตัวอย่างพวกวา เราจะกลั่นให้ ได้ แอลกอฮอล์
ก็ตัวอย่าง
ใช่ครับเราต้องตวงตัวอย่าง ผมจะตวงตัวอย่างมา 100 ml แล้วก็ใส่ใน ก้นกลม ต้มตัวอย่างแล้วก็รับ
เป็นแบบนี้
refractometer ใช้ refracto
ไม่ตรงแน่นอน
ไม่ตรงมันไม่ได้ calibrate ไม่ต้อง
ไม่ถ้า refracto ส่วนใหญ่เราไม่ได้วัด ET แล้วจริงๆ
อันนี้ขอโชว์ท่านหน่อยได้ไหมคะ จดเป็นลายใหม่
ส่งให้นาหวันทาง Google Drive ส่งมาได้ไหม ลืมไปอันนี้ปอนตัด อันนี้ปอนตัด เธอถ่ายฉันในห้องนี้ก่อนเลย
ศรีนครินทร์มั่ง ให้ไปเอาไม้ DJI
เหมือนเดิมแต่ต้องอธิบายซ้ำก็ลืมหมดแล้ว
ค่ะในส่วนของเครื่องมือค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะคะก็จะมีในเรื่องของแอลกอฮอล์
ทำไมรถมัน
เอียงเพราะว่า ไม่ได้เอาขาช้างลงไปปกติมีขาช้างยึดไว้
โอเค
สำหรับมูฟด้วยค่ะทางก็เลยอย่างตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสารปนเปื้อนตะกั่วแล้วก็สารหนูซึ่ง อันนี้เราไม่ได้วิเคราะห์เพราะว่าค่อนข้าง อันตรายเพราะใช้ประหลอดปกติถ้าเราวิเคราะห์เราก็จะลงส่วนนี้แล้วก็ในส่วนนั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเมทานอลค่ะ แล้วก็แอลดีไฮด์ crucial oil แล้วก็โคลอ มื่อสักครู่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์เหมือนเดิมที่ท่านทราบแล้ว
ว่า อย่างนี้นะกดใช่ไหม
กดแล้วก็ดูดน้ำออก
แล้วดู
ใช่
แล้วก็เสร็จเลย
เสร็จเลย
ปัจจุบันจะมาเทียบเคียงให้เลยว่าณ20เซลเซียสเป็นเท่าไหร่
เทียบเคียง ใช่
ไอ้อย่างนี้แพงไหม
ตัวนี้10,000
โอ้ร้อยหมื่นเลย
ใช่ เพราะว่าช่วงการทดสอบค่อนข้างกว้างก็คือตั้งแต่0 ดีกรีถึง100 ดีกรีเลย
อย่างเมื่อกี้ที่บอกยังงงๆอยู่มันสามารถทำอย่างนี้ตรวจสอบ LA ดีกรีของไวน์ได้ โดยที่ไม่ต้องไปต้มอย่างนี้
ดีกรีของไวน์ต้องสั่งจากเช่นความหวานความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ